หลังจากที่จิต ได้เป็นอิสระหลุดพ้น จากพันธนาการดีแล้วนะครับ จะเกิดอาการรู้สึกปั่นป่วนร้อนวูบวาบไปทั่วร่างกายนะครับ เกิดอาการมึนตึงศีรษะนะครับ มีความรู้สึกว่า เหมือนเรากำลัง มีกระแสไฟฟ้าวิ่งอยู่ทั่วร่างกายนะครับ เป็นความร้อนด้วยวูบวาบนะครับ ศีรษะเกิดอาการมึนตึง เกิดปั่นป่วนขับถ่ายผิดปกติ ก็อย่าตกใจนะครับ ก็อย่าตกใจ ก็เป็นเพียงผู้สังเกตการณ์นะครับ สังเกตการณ์ดู สภาวะของรูปนามนะครับ ให้เขาได้ปรับสมดุลธาตุของเขานะครับ มันเป็นกันทุกคนนะครับ เป็นกันทุกคน หลังจากที่ จิตได้หลุดพ้นจากรูปนามแล้วนะครับ สภาวะธาตุขันธ์เนี่ยต้องปรับสมดุลนะครับ จะเกิดการปรับสมดุลธาตุ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดนะครับ หลังจากที่ รู้แล้วว่าได้หลุดพ้นแล้วนะครับ รู้แล้วว่าปลอดภัยแล้ว มั่นคงดีแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ เราจะสัมผัสถึงความปั่นป่วนนะครับ สภาวะธาตุขันธ์จะปั่นป่วนทั้งหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสภาวะธาตุ ขันธ์ปั่นป่วนนะครับ ก็ให้นอนนะครับ ให้นอน ไม่ควรที่จะ ไปทำกิจกรรมอะไรนะครับ เพราะว่ามันจะสูญเสียพลังเยอะนะครับ ให้เรานอนนะครับ เพราะว่าในขณะที่เรานอนหลับเนี่ย มันจะไม่สูญเสียพลังนะครับ มันจะไม่ระบมมาก แต่ถ้าเกิดเราไม่นอนนะครับ เราไปทำกิจกรรมอยู่อย่างนี้ครับ มันจะ ระบมนะครับ เราจะรู้สึกระบมอ่อนเพลียมาก อ่อนแรงมาก นะครับ ก็จะใช้เวลาหลายวันกว่าที่จะฟื้นฟูขึ้นมาได้นะครับ แต่ถ้าเรา รู้แล้วนะครับ รู้แล้วว่าโอเค ถ้า เกิดสภาวะ หลุดแล้วนะครับ รับรู้ชัดแล้วนะครับ เพราะว่าการหลุดเนี่ยจะไม่ใช่การคิดแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นการหลุดโดยการ รู้ชัดแล้วนะครับ รู้ชัดแล้วว่าหลุดนะครับ เพราะฉะนั้นสภาวะหลุดนั้น จุดสำคัญนะครับ จุดสำคัญถ้า ที่จะไม่ถูกกิเลสหลอกนะครับ ถ้าหลังจากหลุดแล้วนะครับ จะต้องรู้ชัดว่าหลุดนะครับ แต่เบื้องต้นนะครับในขณะที่หลุดนั้นนะ จะรู้แค่ว่าหลุด นะครับรู้แค่ว่าหลุดแต่ในความมั่นคงนั้นนะเราจะรู้สึกลางๆนะครับเราจะรู้สึกว่ามันยังลางๆอยู่นะครับเพราะว่า มันไม่ได้หมายถึงว่าพอหลุดปุ๊บนะทุกอย่างมันจะพึบมาเลยไม่ใช่นะ ครับมันจะค่อยๆปรับไปเรื่อยๆ นะครับ สภาวะทั้งหลายมันจะค่อยๆปรับตัวไปเรื่อยๆเป็นการรับรู้ปัจจุบันใหม่ๆหมดเลยนะครับ มันไม่สามารถที่จะคาดคิดถึงอนาคตได้แล้ว นะครับมันไม่มีเบื้องหน้าเบื้องหลังแล้ว มันเป็นการเรียนรู้ที่เป็นปัจจุบันขณะเป็นปัจจุบันขณะไปเรื่อยๆแล้วนะครับเราก็เลย จะรับรู้ได้ถึงความเลือนลางถึงความมั่นคงนะครับเพราะว่ามันจะค่อยๆปรับไปสู่ภาวะที่มั่นคงนะครับ เราจะสัมผัสถึง ภาวะ ถึงความปลอดภัยนะครับภาวะที่เป็นอิสระ จากความกลัวจาก พันธนาการทุกสิ่งแล้วนะครับเขาจะ รู้ชัดของเขาเองนะครับว่าโอเคทุกมั่นคงแล้วนะครับพอหลังจากที่เขารู้ว่ามั่นคงแล้วนะครับ สภาวะทั้งหลายจะปั่นป่วนนะครับ สภาวะทั้งหลายจะเริ่มปั่นป่วน คำว่าเมื่อเขารู้ว่ามั่นคงแล้วมันไม่ได้หมายถึงว่า จะรู้พรึบทีเดียวเลยว่าโอเคมั่นคงไม่ใช่อย่างนั้นเนาะมันจะค่อยๆไปของเขาเรื่อยๆนะครับมันไม่มีจุดสิ้นสุดเนาะมันไม่มีจุดสิ้นสุดเป็นภาวะปัจจุบันปัจจุบันไปเรื่อยเรียนรู้เป็นปัจจุบันปัจจุบันเรื่อยๆหลังจากนั้น เพียงแต่จะบอกว่า เมื่อ เกิดสภาวะ หลังจากที่ เรารู้แล้วว่า หลุดแล้ว แล้ว รู้แล้วว่าโอเค ตอนนี้ปลอดภัยแล้วนะครับเป็นอิสระแล้วสัมผัสถึงความเงียบงันนะครับเห็นภาวะถึงของความราบเรียบ หมดแล้วนะครับ นั่นแหละ จากนั้นนะครับ ให้เรานะครับ หยุดกิจกรรมเลยนะครับหยุดกิจกรรม ถ้าเรา อยู่ในกิจกรรม มีกิจกรรมที่จะต้องไปร่วมนี้ให้เราหยุดนะครับให้หยุดไว้เลยเพราะว่า หลังจากนั้นแล้วเขาจะเกิดภาวะปั่นป่วนนะครับ มันจะเกิดภาวะปั่นป่วนเพราะฉะนั้นให้เราพักนะครับในช่วงนี้หลังจากที่ เรารู้ชัดแล้วว่าหลุดนะครับหลังจากที่จิตเนาะมันเป็นภาวะข้างในแล้วมันไม่มีตัวเราเนาะแต่เราสื่อสารคำว่าเป็นเราเฉยๆนั่นแหละ ให้หยุดกิจกรรมนะครับแนะนำให้หยุดกิจกรรมเลย เพราะว่า มันจะไม่ไปสูญเสียพลังเยอะนะครับให้เราได้พักผ่อนจริงๆนะครับถ้าเขาไม่หลับนะครับก็นอนดูเขานั่นแหละครับ เดี๋ยวเขาก็จะ หลับไปเองนะครับเขาจะหลับไปเอง เพียงแต่ว่าที่ผมกำลังจะบอกนี่ก็คือว่า ไม่อยากให้ไปร่วมกิจกรรมนะครับให้หยุดพักเลยถ้าเรามีงานเราก็หยุดงานเลยเพราะว่า ให้ความใส่ใจกับเรื่องนี้นะครับเรื่องอื่นให้เราวางซะก่อนเพราะว่าเรื่องนี้สำคัญที่สุดนะครับให้เขาได้ปรับสมดุลธาตุนะครับ เมื่อ มัน ประมาณสัก2วันเนาะ2วันนี่จะหนักที่สุด2วัน นะครับ หลังจากนั้นมันจะค่อยๆเข้าที่เข้าทางไปเรื่อยๆนะครับการรับรู้ทั้งหลายเขาก็จะปรับใหม่หมดนะครับเราจะสัมผัสได้ถึงความว่องไวทีนี้ การรับรู้สัมผัส กินอาหารเนี่ยจะรู้รสละเอียดมากเนาะจะสัมผัสรสได้อ่อนโยนนุ่มนวลมากนะครับการรับรู้ถึงสิ่งต่างๆอย่างเงี้ยก็จะสัมผัสอ่อนโยนนุ่มนวลเนี่ยเพราะฉะนั้นเขาจะปรับใหม่หมดกิริยาอาการทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็น ความรู้สึกทั้งหลายนะครับเวทนาใจทั้งหลายจะปรับหมด นะครับเพราะฉะนั้น ที่ผมแนะนำ ให้พักผ่อนเนี่ยก็เพื่อที่ว่า ในระยะเวลา2วันนั้นนะครับ เขาจะได้ ใส่ใจในเรื่องนี้เต็มที่เนาะ มันจะไม่ไปสูญเสียพลังไปกับเรื่องอื่นกิจกรรมอย่างอื่นมันจะได้มาโฟกัสเรื่องนี้นะครับพอเข้ามาโฟกัสเรื่องนี้แล้ว การปรับสมดุลมันก็จะเร็วนะครับจากที่มันจะใช้เวลาอยู่เป็นอาทิตย์อย่างนี้นะครับก่อนจะเข้าที่นะครับมันก็จะไม่นานอย่างนี้นะครับเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นถ้า เรารู้อย่างนี้แล้วนะครับ ถ้ารู้ว่า มันจะต้องใช้เวลาปรับสมดุลอย่างเงี้ยก็ควรที่จะหยุดกิจกรรมนะครับแนะนำให้หยุดกิจกรรมนะครับเพราะว่า ให้มาโฟกัสเรื่องนี้เพราะว่านี่คือการเกิดใหม่นะครับเป็นการเกิดใหม่ นะครับเกิดใหม่ครั้งนี้ไม่ตายแล้วนะครับเป็นการเกิดใหม่ที่ไม่ตายแล้ว สภาวะรูปนามเนี่ยเขาจะซักฟอกกันหมดเลยนะครับ มันจะเบาไปเลยเหมือนนุ่นเลยทีนี้ครับยืนเดินนั่งนอนจะเบาหมดเลยทีนี้ เขาเรียกว่าธาตุหนักธาตุหยาบทั้งหลายเนี่ยจะถูกสลายอยู่ทุกขณะนะครับเขาจะสลายกันออกไปเรื่อยๆ ที่ผมบอกว่าให้ยืนเดินนั่งนอนผ่อนคลายอย่างเงี้ยคลายออกเนี่ยเพื่อ เขาจะสลายกลุ่มก้อนนะครับที่มันเป็นกลุ่มก้อนที่มันเป็นความรู้สึก ทึบๆอย่างเงี้ยมันจะสลายออกหมด นะครับจนไปสู่ภาวะที่มันเบาไปหมดนะครับ มันจะเป็นการ สัมผัสที่นุ่มนวลอ่อนโยนไปหมดเลยนะครับ ร่างกายจะเบาไปหมดเลย นั่นแหละครับเพราะฉะนั้น นี่คือการเกิดใหม่จริงๆนะครับ นี่คือสภาวะ หลังจากที่ว่า เกิดการหลุดนะครับเกิดการหลุดเนาะนั่นแหละเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้น จุดสังเกตนะครับถ้าใครยังหลงว่าตนเองได้หลุดจริงหรือเปล่า จุดสังเกตก็คือนะครับ หลังจากที่หลุดนั้นเนี่ย เกิดการปรับสมดุลธาตุไหมนะครับ มันจะต้องมีการปรับสมดุลธาตุนะครับ จะเกิดอาการปั่นป่วนนะครับจะปั่นป่วนที่ รุนแรงมากนะครับรุนแรงมากเราจะรับรู้ได้ว่า ปั่นป่วนรุนแรงที่สุดนะครับ นั่นแหละครับ เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้น การรู้ว่าหลุดเนี่ยสำคัญมากเพราะว่า มันจะถูกสังขารหลอกบ่อยนะครับ ในการหลุดโดยที่สังขารหลอกนั้นนะ มันเป็นการที่เขาไปตัดสินเอาเองนะครับแต่การหลุดจริงๆนั้นมันจะเป็นความรู้สึกนะครับเป็นความรู้สึกจริงๆ นะครับไม่ใช่ว่าไปคิดตัดสินเอาว่าเอเราหลุดแล้วเนี่ยเราไม่คิดไม่ปรุงไม่แต่งไม่ใช่อย่างนั้นเนาะ ไอ้นี่มันไอ้หลุดจริงๆเนี่ยมันจะเป็นการรู้จริงๆว่าหลุดนะครับเบื้องต้นมันจะรู้ก่อนว่าหลุด นะครับหลุดจากอะไรนะครับหลุดจากสิ่งที่เคยห่อหุ้มนะครับหลุดจากสิ่งที่เคยพันธนาการไว้นะครับมันเป็นสภาวะความรู้สึกแบบนี้นะครับจากนั้นนะครับเขาจะค่อยๆรู้สึกถึงความมั่นคงปลอดภัยไปเรื่อยๆ นะครับเขาจะทวนดูว่า มีอะไรบ้างนะครับที่ยังร้อยลัดเขาอยู่นะครับเขาก็จะทวนดูเรื่อยๆนะครับมันจะค่อยๆปรับนะมันไม่ได้หมายถึงว่าหลุดปุ๊บพับเลยไม่ใช่อย่างนั้นนะครับอันนี้มันเป็นตำราเนาะตำราท่านบัญญัติไว้อย่างนั้นเพราะว่า ไม่ได้ มาลงรายละเอียดใช่ไหมครับแต่สภาวะจริงมันไม่ใช่แบบนั้น นะครับมันจะค่อยๆปรับไปก่อนนะครับมันจะรู้ว่าหลุดนะครับแค่รู้ว่าหลุดเฉยๆ นะครับแล้วจะรู้ว่า หลุดดีแล้วนะมั่นคงดีแล้วนะมันจะเลือนลางนะครับจะรู้สึกเลือนลาง นะครับเป็นภาวะที่ไม่ได้ใช้ความคิดแล้วตอนนั้นเป็นความรู้ละเอียดมากนะครับ เพราะนั้นมันจะเป็นสภาวะที่เป็นปัจจุบันนะครับรับรู้ที่เป็นปัจจุบัน ไปเรื่อยๆ นะครับมันจึงไม่สามารถที่จะ บุคคลที่เข้าถึงสภาวะตรงนั้นจะไม่สามารถที่จะ ยืนยันได้ขนาดนั้นเลยไม่ได้นะครับเพราะว่ามันจะค่อยๆปรับไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเขาจะรู้แก่ใจเขาเองนะครับว่าเขาได้หลุดพ้นดีแล้ว สมบูรณ์แล้วอย่างนี้เขาจะรู้ด้วยตัวเขาเองมันไม่ได้รู้โดยการที่ไปลากเอาตำรามาเทียบนะ ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับมันจะรู้ด้วยตัวเขานะครับมันจะเป็นชนิดนั้นนะครับเขาจะมั่นคง ในสภาวะข้างในเขานะครับมันเป็นการยืนยันด้วยตัวเองประจักษ์ด้วยตัวเองนะครับไม่ใช่ ไปฟังคนอื่นหรือว่าให้ใครต้องมารับรองไม่ต้องมีใครรับรอง เรารับรู้ด้วยตัวเราเองนะครับเราเห็นถึงความปลอดภัยเราเห็นถึงความเป็นอิสระ ภายในนะครับเป็นอย่างนั้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับหลังจากนั้นแล้ว อย่าไปติดนิยามศัพท์ นะครับอย่าไปติดนิยามศัพท์ ให้เพิกถอนหลักการลงทั้งหมดนะครับหลักการอุดมการณ์ทฤษฎีทั้งหลายให้เอาลงทั้งหมด แล้วกลับเข้ามาเป็นแสงสว่างภายในตัวเอง นะครับอย่าไปติดสิ่งที่คนนั้นคนนี้พูดว่า ระวังมันจะอย่างนั้นอย่างนี้นะให้เพิกทิ้งทั้งหมดนะครับ ให้เราดูเข้ามาที่ข้างในของเราให้เรารู้ด้วยตัวของเราเองข้างในว่า เราปลอดภัยหรือยังเรามั่นคงดีแล้วหรือยังให้เราดูเข้ามาที่ตัวนี้นะครับอย่าไปใส่ใจ เสียงวิพากษ์วิจารณ์ข้างนอกนะครับ เป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าตัวนั้นมันจะมาทำให้สภาวะคลาดเคลื่อน นะครับ จากการที่เราจะเข้าใจละเอียดเข้าไปด้วยภายในเราแล้วนะครับ คำวิพากษ์วิจารณ์ที่ไปได้ยินได้ฟังมามันจะมาทำให้ภาวะคลาดเคลื่อนนะครับจะเสียเวลา เพราะฉะนั้นเมื่อ หลังจากที่เขาปรับสมดุลอะไรเสร็จแล้วอย่างนี้นะครับ ให้เรานะครับ สำรวจตรวจสอบแต่อยู่ภายในเรานะครับ อยู่กับความเงียบนะครับที่ผมแนะนำว่าให้อยู่กับความผ่อนคลายนะอยู่กับความเงียบนะนะครับเพื่อที่ว่าไม่อยากให้เขาเนี่ยไปรับข้อมูลข้างนอกเข้ามานะครับมันจะทำให้สูญเสียการปรับสมดุลนะครับทำให้ล่าช้าไปอีกนะครับ แทนที่เขาจะได้ เสพคุ้นอยู่กับความเงียบนะครับ พักผ่อน อยู่กับความเงียบนั้นเพื่อที่จะได้เอาพลังของความเงียบนั้นมาปรับสมดุลธาตุนะครับ เพราะสภาวะรูปนามเนี่ย จะอาศัยพลังงานนะครับจากความเงียบนั้นมาเป็นตัวปรับนะครับ มาปรับกระบวนการ ทั้งหมดนะครับ มาปรับกระบวนการทั้งหมดที่จะต้องดำเนินชีวิตไปต่อเนี่ยหลังจากเนี้ยนะครับ เพราะว่าเขาจะต้องปรับหมดนะครับ ธาตุหยาบทั้งหลายเนี่ยจะถูกสลายออกไปหมดเลย ความรู้สึกทึบๆแน่นๆเนี่ยจะถูกสลายออกไปหมดเพราะฉะนั้น ถ้ายังรู้สึกสภาวะยังทึบๆอยู่อย่างเงี้ยเขาจะสลายของเขานะครับปล่อยนะครับไม่ต้องไป ใส่ใจอะไรเขาจะสลายออกทั้งหมดนะครับ เป็นอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้น มันไม่ใช่ อะไรที่ว่า คำว่าเกิดใหม่เนี่ย คำว่าเกิดใหม่จริงๆแล้วไม่ตายแล้วนะมันไม่ได้ ต่ำปานนั้นเนาะคำว่าไม่ได้ต่ำไม่ได้หมายถึงว่า มันไม่ได้กระจอกปานนั้นนะ ไม่ได้กระจอกปานนั้นหมายถึงว่า มันไม่ใช่ ชีวิตที่จะกระพ้องกระแพร่งเนาะไม่ใช่อย่างนั้นนะ คำว่าเกิดใหม่จริงๆเนี่ยคือมันเป็นความสมบูรณ์เต็มเปี่ยมนะครับ มันจะไม่มีอะไรให้เราได้ตำหนิได้เลยนะครับเป็นชีวิตที่เต็มเปี่ยมสมบูรณ์ นะครับเพราะนั้นคือเขาจะดำเนินไปสู่ตรงนั้นนะครับไปสู่ความเต็มสมบูรณ์นะครับเป็นอย่างนั้นนะครับ นั่นแหละเพราะฉะนั้น ในช่วงนี้นะครับก็คือ ในช่วงที่เขาปรับสมดุล ธาตุอยู่นะครับผ่านตัว ปั่นป่วนมาแล้วนะครับถ้าผ่านตัวปั่นป่วนแล้วเราก็อยู่กับความเงียบนะครับผ่อนคลายทุกสิ่งทุกอย่างนะครับกลับมาเป็นคนธรรมดาสามัญนะครับ ให้เขาได้ เขาเรียกว่าเป็นตัวของตัวเขาเองนะครับกิริยาทั้งหลายก็จะอ่อนโยนนุ่มนวลอะไรทีเนี้ย นะครับมันจะไม่มีความเสแสร้งนะครับมันจะไม่ เข้าไป แก้ไขอะไรแล้วมันจะเป็นตัวของตัวเองนะครับกิริยาทั้งหลายก็จะนุ่มนวลอ่อนโยนอะไรทีเนี้ย การรับรู้ก็จะนุ่มนวลอ่อนโยนนะครับทุกอย่างก็จะเป็นธรรมชาตินะครับชีวิตเราก็เป็นชีวิตที่เป็น ธรรมดาที่งดงามนะครับเป็นอย่างนั้นนะครับงดงามภายในนะครับภายในก็จะมีแต่ความงดงามเห็นแต่ความงดงามนะครับเป็นความเสมอภาคเท่าเทียมกันหมด ไม่มีความรู้สึกแตกต่างแบ่งแยกอะไรเลยนะครับจะมีแต่พลังงานของความรักความปรารถนาดีนะครับเป็นความรักที่บริสุทธิ์นะครับเป็นอย่างนั้น เป็นอย่างนั้นนะนั่นแหละ เพราะฉะนั้น ผมอยากจะ แนะนำนะครับแนะนำให้หยุดกิจกรรมนะครับถ้าเกิด ว่าหลังจากที่รู้ว่าหลุดแล้วนะครับหลังจากที่รู้ว่าหลุดแล้วก็ เกิดอาการเริ่มปั่นป่วนแล้วอย่างนี้ครับเริ่มปั่นป่วนแล้วให้เราวางแผนเลยนะครับให้หยุดกิจกรรมไว้ก่อนนะครับถ้ามีงานแล้วก็ต้องลางานเพราะว่าให้เราให้ความสำคัญกับตัวนี้มากที่สุดนะครับเพราะว่านี่ คือความสำคัญที่สุดนะครับในภารกิจที่เรา ได้ดำเนินมาในสังสารวัฏเนี่ยนะครับได้ถึงจุดสิ้นสุดแล้วนะครับเมื่อถึงจุดสิ้นสุดนี้แล้วคำว่าสิ้นสุดไม่ได้หมายถึงว่ามันมีที่สุดเนาะ นั่นแหละครับหมายถึงว่าภารกิจทั้งหมดทั้งมวลที่เราได้เรียนรู้มานะครับ มัน นำพาเรามาสู่ตรงนี้นะครับมาถึงจุดหมายปลายทาง มาถึงจุดที่เราจะได้พักผ่อนมาถึงจุดที่เราจะเข้าถึงความเต็มเปี่ยมของชีวิตที่แท้จริงแล้ว นะครับ พอมาถึงตรงนี้แล้วผมอยากให้ใส่ใจตรงนี้นะครับมากกว่าเรื่องอื่นนะครับเรื่องอื่นให้เราวางลงก่อน พอตัวนี้มันโอเคแล้วนะครับเดี๋ยวสิ่งอื่นๆมันก็จะดีขึ้นมาเองนะครับ ให้ใส่ใจภายในนี้ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือ คลิปนี้นะครับผมทำมาเพื่อที่ว่า จะมาต่อยอดกับคลิปก่อนนะครับคลิปก่อนที่ จุดสิ้นสุดของการเดินทางในสังสารวัฏนะครับเพื่อที่จะ ให้คลิปนี้นะครับ ไปช่วยนะครับเป็นแสงสว่างให้กับ ผู้ที่กำลังอยู่ในช่วงปรับสมดุลอยู่นะครับ เป็นอย่างนั้น